สวัสดีครับ ถ้าคุณสงสัยว่าผมกำลังทำอะไร เดี๋ยวมาดูกันครับ ทุกวันนี้นะครับ โลกก็ร้อนร้อนขึ้นทุกวัน ผมมีวิธีคลายร้อน นะครับ โดยไม่ต้องใช้แอร์ไม่ต้องใช้พัดลม ประหยัดไฟอีกต่างหาก โดยใช้ แป้งเย็นโพเทคฮ่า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 เห็นไหมครับ ที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป เดี๋ยวเรามาลองกันว่า มันจะเย็นได้จริงเปล่า แต่ผมมั่นใจว่ามันเย็นมาก หลักการแรกเลยนะครับ ดูมือดูมือ หน่อยนึงก่อน แล้วกันนะเปิดเถอะเปิดเถอะเปิดเถอะก่อนเลย ทาไป นิ่มๆนิ่มๆพอ แค่นี้คุณก็รู้สึกว่า เย็นสดชื่นเนี่ยวิธีคลายร้อนของผม แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันยังไม่เย็นพอใช่ไหม ผมมีวิธีหนึ่ง เดี๋ยว ดูครับพูนพูนเลยพูนพูน ทีเดียวเลยครับทีเดียวเลย โอ้โหเข้าปาก ขมขมจะ โอ้ สดชื่นเป็นไงครับ ขมมันอะขมมันอะสดชื่นจริง แต่ถ้ารู้สึกว่าคุณยังไม่เย็นพอ ผมมีอีกวิธีหนึ่ง น้ำครับ ถ้าไม่ใส่มือ แปะไปเลยแปะไปเลย แป้งหมดยังออกมาแล้ว ดูครับ อีกทีหนึ่ง โอ้โหเย็นขึ้นมาทันทีเลย ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกเริ่มแสบแล้ว <laughs> เริ่มเย็นแล้วล่ะเริ่มเย็นแล้วล่ะแปะไปเลยนะ จะทาตรงหน้าตรงตัวตรงตูดหรือตรงไหนก็เย็นสดชื่นครับนี่คือวิธีคลายร้อนของผมนะครับ และอย่าลืมนะครับ เรามาช่วยกันลดโลกร้อน ด้วยการทาแป้งเย็น โพเทคสวัสดีครับ